เนื่องในโอกาสที่บริษัทการบินไทย ดำเนินธุรกิจครบรอบ หกสิบสอง ปี ผมในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมด้วยฝ่ายบริหารทุกท่าน ขอแสดงความขอบคุณจากใจจริง ต่อท่านผู้โดยสาร และผู้ให้การสนับสนุนทุกภาคส่วน ที่ให้โอกาสและมอบความไว้วางใจให้กับการบินไทยอย่างต่อเนื่องมาตลอด หกสิบสอง ปี ก้าวต่อไปในปีนี้บริษัทยังคงดำเนินธุรกิจภายใต้แผนฟื้นฟูกิจการ ซึ่งการฟื้นฟูกิจการมีความคืบหน้าไปมากครับ และมีสัญญาณที่ดีต่อธุรกิจ ของบริษัท บริษัทมุ่งเน้นการให้ความสำคัญกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการบริการด้วยอัตลักษณ์ความเป็นไทย ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ควบคู่ไปกับความมุ่งมั่นในการรักษามาตรฐานความปลอดภัย และสุขอนามัยในทุกเที่ยวบิน เพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้ลูกค้าและผู้โดยสารทุกท่านประทับใจตลอดการเดินทาง ผมขอขอบคุณข้อเสนอแนะและเสียงสะท้อนทุกเสียงจากลูกค้า เรารับฟังอย่างตั้งใจครับ และขอให้คำมั่นสัญญาว่าการบินไทยจะยังคงเดินหน้าปรับปรุงผลิตภัณฑ์ และการให้บริการ รวมทั้งปรับตัวให้พร้อมรับสถานการณ์ต่างๆ เพื่อนำพาบริษัท ให้กลับมาและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพื่อเป็นสายการบินแห่งชาติที่คนในชาติภาคภูมิใจ ขอบคุณครับ